ดวงประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู แล้วก็คนที่เกิดในวันเสาร์และวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะ สับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะ ขอดูพลังงานหน่อย ชาวธาตุไฟ เดือนตุลาคมจะเป็นอย่างไร เอ้าใบแรกมา โอ้โห ต้องบอกเลยนะ ในเดือนตุลาคมนี้ชาวธาตุไฟนะ เซนส์มา เซนส์แรงนะ มีโอกาสมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาแบบไม่รู้ตัวนะ และช่วงเวลานี้ในเดือนตุลาคมนะเชื่อเซนส์ตัวเองนิดนึง ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักนะ เซนส์เราบอกอย่างไรนะ ลองฟังตัวเองดู ลองฟังเสียงหัวใจตัวเองดู บางครั้งบางทีมันอาจจะมีสัมผัสพิเศษหรืออะไรบางอย่างมาบอกคุณว่าคุณควรทำอะไรอย่างไรเมื่อไหร่ที่ไหนแบบไหนด้วยนะ เอออ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อย ในเดือนตุลาคมนะ ในเดือนตุลาคมนะ ชาวธาตุไฟจะเป็นอย่างไรอีก โอ้โห เสน่ห์มาออร่าเกิดนะ เออ นะ ในเดือนตุลาคมนะ เสน่ห์คุณจะแพรวพราวมากนะ มีโอกาสเหลือเกินว่าจะมีคนมาชื่นมาชอบมาชมใครนะ ที่ทำงานวงการบันเทิง อยากเข้าวงการนะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ เป็น TikToker นะ อยากจะมีชื่อเสียงโด่งดัง ต้องบอกเลยเสน่ห์เกิดในเดือนตุลามีโอกาสดังฟ้าผ่านะ เออ นะ มีโอกาสที่จะดังแบบฟ้าผ่าเลยแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเสน่ห์เกิดแฮะนะ หยิบจับทำอะไรพูดอะไรมันดู น่าเอ็นดูไปหมดเลยนะ เออ มาดูน่าเอ็นดูไปหมดเลยเสน่ห์มานะการงานนะจะได้รับความเมตตาเพราะเสน่ห์คุณดีนี่แหละ มีแต่คนเมตตารักใคร่เอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือนะ ในเรื่องการเงินเช่นเดียวกันนะ งานดีคนเมตตาเยอะขนาดนี้การเงินก็มารัวๆไงเอองานมันเข้าเงินก็เข้าด้วยนะ ส่วนในเรื่องของความรักไม่ต้องพูดถึงเลย เสน่ห์แรงขนาดนี้คนก็ชอบคุณเยอะไง ระวังนิดนึงระวังรถไฟชนกันนะ คนโสดเตรียมตัวเลย หัวกระไดบ้านไม่แห้งแน่นอนนะคะ เตรียมผ้าไว้เช็ดได้เลยนะ <laughs> ส่วนคนที่สถานะไม่ชัดเจนต้องบอกเลย แต้มต่อคือคุณนะ เออ คุณ คุณมีสิทธิ์เลือกเลยทีเนี้ยนะ มันไม่ใช่เขาที่จะมาตัดสินใจแล้ว ตัวคุณนี่แหละนะคะ จะเป็นคนเลือกคนตัดสินใจเอง เพราะคุณจะมีแต้มต่อ คุณจะมีคนมาชื่นชอบชื่นชมจำนวนมาก รู้ตัวไว้เลยว่าคุณมีเสน่ห์นะ ชาวธาตุไฟนะ มีเสน่ห์มากเราเนี่ยนะส่วนในเรื่องของคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้แฟนห่วงนิดนึงนะ แฟนห่วงนิดนึงเพราะอะไรเสน่ห์เรามา เพราะฉะนั้นแล้วเติมความหวานกันเยอะๆนะ เติมความหวานกันเยอะๆให้เขามั่นใจนะคะ ความรักจะได้อุดมสมบูรณ์ ถ้าเขารักและหลงเราขนาดนี้ ก็เติมความรักให้เขาเยอะๆ ความรักจะได้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นยิน